ที่จังหวัดนครราชสีมา มีกิจกรรมค่ายเรียนรู้โรงเรียนธนาคารสานฝันนักการเงินวัยเยาว์ปีที่ 2 เด็กๆเจ้าหน้าที่โรงเรียนธนาคารจากภาคอีสานตอนล่างและภาคตะวันออกเกือบ100 คนมารวมกัน รับความรู้พัฒนาตนเองและนำไปปรับใช้ในชีวิตค่ะ
อย่าเลือกนานนะคะตอนนี้เหลือ10 วินาทีสุดท้าย
กำลังเตรียมงานธกส.แฟร์ค่ะ สมมุติว่ามีเงินของกลุ่มจำนวนหนึ่ง แล้วต้องร่วมกันคิดร่วมกันวางแผนอย่างมีระบบ จัดร้าน แล้วก็คิดเกมให้คนมาอุดหนุนจะทำอย่างไร กลุ่มนี้ล่ะคะ เตรียมเกมอะไรไว้
ชื่อกลุ่มคือกลุ่มปาเป้าเข้าได้แม่นครับ
หัดจัดร้านจัดบูธได้ฝึกทักษะการเรียกเพื่อนมาเข้าร้าน หัดคุมเกม เล่นเกม สนุกสนานค่ะ น้องริวบอกว่ามาค่ายได้ประโยชน์มากค่ะ
หนูคิดว่าจะนำความรู้ตรงนี้นะคะ ไปพัฒนาในเรื่องของการเรียกความสนใจค่ะ ให้มาสมัครกันเยอะๆ ให้ได้ครบ 100%ค่ะ
การจำลองเหตุการณ์ให้ฝึกฝน หัดคิด ลงมือทำ เป็นประสบการณ์ที่มีค่าของเด็กๆค่ะ